ก็สวัสดีผู้ชมนะคะวันนี้เอ่อถั่วเน่ากับวาซาบินะ แล้วท่านผู้ชม
มา
ผมเอ่อผมใช้เวลาส่วนมากเนี่ย ในการเอ่อสร้าง obby นี้นะใช่ไหมท่านผู้ชม
สร้างสองชั่วโมง
ผมก็เอามาหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นนี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไป เอากระโดดไป นี่
ฮอกกี้
ก็จะเป็น backroom นะ แล้วก็ Easter egg เนี่ย และ Easter egg
แลอันนี้แลฮอกกี้น้องเขาจอยมา
แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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  นี่ครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวตามมุกก็
โอ้ เล็ก
นี่
เล็กเกิน
และนี่ท่านผู้ชม
เล็กเกินกว่าเขาจะ
จะเป็นเออห้องเหรียญตาท่านผู้ชมอันนี้ นี่ก็
เฮ้ย
very easy easy normal เออ
ไม่อยากจะพูดอ่ะ
normal medium medium เออ
ตามนี้ตามนี้
medium hard แล้วก็ hard super hard insane huge impossible mega impossible super mega impossible super super mega impossible super super insane impossible mega ใส่คำผิดโทษทีนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ super super insane mega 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 impossible และอันนี้อันนี้เขาเขียนได้สุดแหละกว่าจะนึก
เดี๋ยวเขาอ่านเองเดี๋ยวเขาอ่านเอง
อันนี้กว่าจะนึกได้อ่ะ
ซุปเปอร์
S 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 H
ฮอกกี้เดี๋ยวเขา
M I I
คำเต็ม
M super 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 huge mega impossible ส่วนอันนี้นะท่านผู้ชมที่มันเป็นอะไรเอ่ยนี่ก็คือแบบจะเป็นระดับความยาก
นิดนึง คำเต็มเดี๋ยวเขาอ่านเอง
ที่จะมาใหม่ครับผู้ชม
ไอ้ตัน
นี่ครับผู้ชม for
ฝั่งนี้ โอเคไปอะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ usable อันนี้ก็แบบเออ ก็ไม่ค่อยยาก เนี่ย เออ medium hard ใช่ medium hard ท่านผู้ชมอ่ะต่อไปก็ Among Us เหรียญเหรียญตาม Among Us ก็เออ
พี่โฟจุดนี้
insane insane อันนี้ backroom survival อันนี้ก็แบบ hard เพราะคนเข้าน้อย อันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย medium เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน ใครเป็นคนตั้ง เป็นคนตั้งเหรียญตาอะไรเอ่ยเนี่ย เดี๋ยวมาอยู่ในเหรียญตาอะไรเอ่ยอ่ะเฮ้ย อ๋อตรงนี้ตรงนี้ มันมันเข้าตรงนี้ มันควรเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะเขียนผิดไป
อันไหน
มันต้องเปลี่ยนเป็นนี่อาม
อันไหน
มันต้องเปลี่ยนเป็น S คืออะไรรู้ไหมอาม M เอ่อ วัตเขียนโคตรยาวเลย นี่ มิม เออท่านผู้ชมคนอื่นเขาจะบอกอ่านว่ามิมแต่ผมอ่านว่า เออ mega impossible นะโอเค อ่ะไป ไปเขาแล้วออกไม่ได้เลยเดี๋ยวซาก่อน <laughs> ไปต้องออก
เพื่อ
checkpoint อ่ะ checkpoint โรงแรมอย่าผัว character อ่ะเนี่ย มันไม่ยอมไป เกมกากเอ้ย
ระหว่างนี้ อ่า กำลัง ทุกคนน่าจะไม่เห็น โอเค
เอ็งเหยียบหัวตัวเองเหรอครับ
เยี่ย ไป เอ้ย แฟดฮอกกี้ แฟด แฟด แฟด
เอามามามาอันนี้เขาชมวิธีเอาแบตเออเหรียญตาเอออะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเขาชมเขายาวมาก
ไป เอ๊ะเจอละ
เห็นประตูตรงนี้ไหมท่านผู้ชม
เอ้ยเอ้ยเผลอเข้าไปมั่ว
ใช่ถ้า ถ้าผู้ชมต้องโดนคลิปเข้าไปในประตูนี้นะ แล้วก็ได้เรียนอยู่ตอนนี้ แล้วก็ไม่ต้องอ่านนู่นนี่นั่นนะท่านผู้ชมผมอ่านไปแล้วขี้เกียจอ่าน ไม่ อ่ะไป ไอ้อยู่ตรงไหนเนี่ย
แป๊บ หลงทาง เอาหลง
ไม่ใช่กลับมาใหม่
หลง เขาอยู่ตรงนี้ เขากำลังทำบางอย่างอยู่
ตรงไหน ตรงไหน
เขาอยู่ตรงล็อบบี้
อ่ะมามามาเขาเห็นนะ
ล็อบบี้กำลังทำ
มาเร็ว
<laughs> ไปไป
ซอเหรียญเอ่อเหรียญตาเอ่อฟอเหรียญตาไอเหรียญตาละบะผม
เออเดินไกลกระโดดดีกว่า เดินไกลไป
เขาเกลียดเองอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้ What โอ้
<laughs> อ่าเราเรียกเขาตั้งใจ เขาตั้งใจ
เฮ้ย เดินไกลจังเลยกระโดดดีกว่า
เขาเกลียดเอง อันนี้ผมก็จะเป็นท่อตู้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 
เฮ้ยเราจะบอก spoil คนอื่นทำไม บอกคุณผู้ชม
spoil alert อะ spoil alert โอ้ท่อตู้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 
เฮ้ยไฟแดงๆมุมมองบุคคลที่หนึ่งกัน
โอ้ย run อันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากท่านผู้ชมเดินมา
โอ้ เราจะต้อง run for your life ฮะ
อันนี้ guiding light guiding light วิ่ง
ตึงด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 ึงขึ้นขึ้นไปไปมาแล้ว
วิ่งมันมาแล้ว ว้าย
yeah lost
Survival base ก็แล้วได้แล้วได้เหรียญตายไปบ้างอ่ะก็อันนี้ Among Us Survival อะไรอื่นได้ไปแล้วโอเคแล้วเหรียญตาสุดท้ายท่านผู้ชม for down mate for base นะ
เดิน เด้อไอ้ของแท้เด้อเว้ย
เอา
เฮ้ยมาสนใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีหยังวะ
มันก็เขียน
อีหยังนะอีหยังนะ
เขาไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาว่าเขาเขียนเออเบสสองรอบ
บอกที่นี่โมโม่
เสร็จละ ปาม
ไป
แค่พอผมจะสอนวิธีการเอาเออเหรียญตาฟอนะท่านผู้ชมก็เดินมาตรงนี้ เห็นประตูที่สองไหมท่านผู้ชม
หนูจะเอาเองหนูจะทำ
ใช่มันล็อกเข้าตรงนี้
เข้าไป
เดี๋ยวสีแดงก็จะไป
เอา
ประตูไหนอะ
นี่เปล่า นี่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 เจ๊
ประตูนี้ครับท่านผู้ชมเหรอ
เอาอยู่บ่บอกนี่นะ
ประตูที่ห้าท่านผู้ชมคนซ่ายังจำไม่ได้ครับโอ้โอ้แสบตาโอ้โอ้ตกโอ้ย
โอ้โอ้ what what
โอเคท่านผู้ชมรายการผลการผมต้องผู้ชมผลการเพิ่มเหรียญตาที่เอายากกว่าเอายากท่านผู้ชมคืออะไรรู้ไหมคืออะไรไหม
นี่ super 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 หิวหิวหิว
Insane เอาไหมอะไรเขาว่า
medium มี
insane อีกกี่ตัวรู้ไหมอ่ะ
impossible impossible เดี๋ยว
อ่ะมาไอ้ไอ้ดูละอ่ะไอ้ไอ้ดูระดับความยาก
โอ๊ยไปดีกว่าไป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 
เอาเอาง่ายเอาเอาง่ายเอาง่ายเอาเอาง่ายแค่พิมพ์พิมพ์ยาเป็นชาติเอาผู้ชมสองสามสี่ห้าฮิว
What? โอ้ super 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 หิวหิวหิว
Insane เอาไหมอะไรเขาว่า
medium มี
insane อีกกี่ตัวรู้ไหมอ่ะ
impossible impossible เดี๋ยวระดับ super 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 มาคละ
แบบเข้า Google Map จะได้ copy ง่ายๆ
เนี่ยเนี่ย super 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 super
โอเค
มาคลามาคลามาคลาเนี่ยอ่านตามนี้เนี่ย M ไง M บัคคลาปะไป
เดี๋ยวเอายาหนึ่ง
super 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 มาคลา
โอเค แล้วก็ Impossible อีกสามตัว โอ้
เก็บไปสร้างเด้อเก็บไปใส่เลย ก็ใส่
เฮ้ย
กระดานดีกว่า
What the จึ๊บ
เพื่อน้ำบอกงานอะไรงานเพื่อไปเรียกก็
ท่านผู้ชมระดับความยากที่เป็นที่เรา
แดงบ่มักบ่สนกับบ่
อะไรวะ super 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 มาคละ
ท่านผู้ชมครับผมจะอ่านให้ฟังนะท่านผู้ชม โอเค super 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 huge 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 insane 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 impossible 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 what the heck แบบนี้ตอนเนี้ยถ้ามันมีคนสามารถเก็บได้แม้แต่หนึ่งแล้ว
ไม่ ดูดูเขาอ่านไอไอลิไอนี้ความยากนี้ super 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 มาคละ
เอามันมีตัวไอจับด้วยนะครับเอ้ย มาคาไอเหรอมาคาไอเออ ไอ เอา
มา
โอ้ยเหยียบหัวเพื่อน
โอ้ยเหยียบหัวเขาไม่ดี
ท่านผู้ชมผมจะพาไปเอา Easter ผมจะพาไปหา Easter egg กันนะ Easter egg อันแรกนี่
เดี๋ยวโดนหลอยตูด
common เลยอ่ะ common เอ้ยพูดว่าอะไรนะ
แป๊บแหลก แหลก
ท่านผู้ชม Easter egg อันหนึ่งหายากท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมจะได้เห็นเฉพาะผมเท่านั้นท่านผู้ชม มัน common มากครับท่านผู้ชม common มากท่านผู้ชม หาไม่ได้โลเล่น
ปลาฮอกกี้ไหน หายากแต่ common
ใช่ คืออะไรรู้ไหมครับนี่คือเราทำมาดัง
รู้ รู้
super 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 เออ insane ห้ามใช่ mythical เขียนถูกไหมท่านผู้ชม โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งท่านผู้ชม Easter egg อันหนึ่งผมก็ไปให้ดูแล้ว โอเคท่านผู้ชมผมจะสรุป ตรงท้ายคลิปนะท่านผู้ชม แค่นี้แหละ